สวัสดีค่ะเต็งก้านเจริญยนต์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาดูรถอีกแล้วค่ะ ซึ่งรถรุ่นนี้จะเป็น Ford Ranger เครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ คันนี้นี่สีแดงแจ่มมาก สีแจ่มมาก ขับไปที่ไหน คนก็จะมองเห็นตั้งแต่ระยะ 10 เมตรเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้ามาดูภายในรถแล้วก็ดูรอบๆคันกันนะคะ ภายในรถนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Airbag ABS นะคะ ลูกค้ากระจกไฟฟ้า สภาพก็ยังใหม่กริบเลยนะคะ ทรงดุดันมากคันนี้ เป็นกระบะพันแกร่งนะคะ สไตล์สายลุยมากเลย สำหรับลูกค้าที่ชอบลุยๆอยู่แล้ว คันนี้เหมาะมากเลยนะคะ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็สะอาดน่าใช้งานจริงๆเลยนะคะคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆคันนะคะ ภายนอกของรถ คันนี้มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ ใหม่มาก คุ้มมาก เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เราก็ได้พาลูกค้าไปดูภายในรถแล้วก็ดูรอบๆคันกันไปแล้วนะคะ คันนี้นี่ราคาที่เราตั้งไว้อยู่ที่ 490,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าที่สนใจบอกว่าดูมาจากคลิปวิดีโอนี้ เราลดไปเลยทันทีเหลือเพียง 465,000 บาทโอ้ยราคานี้ดีมากเลยนะคะ ต้องรีบเข้ามาจองกันแล้วรถสภาพใหม่แบบนี้นี่ แล้วก็ราคาดีแบบนี้โปรดีแบบนี้หมดเร็วมากเลยนะคะ ลูกค้าต้องรีบเข้ามาจองกันแล้ว แล้วที่สำคัญนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ผ่อนเพียงนี่8,684 เดือนนะคะ ฟรีดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือนเลยค่ะ คันนี้ออกรถคันนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ ช่องทางการสอบถามนะคะ สอบถามได้ที่ช่องทางเพจ Facebook ก้านเจริญยนต์รถยนต์มือ2คัสภาพสวยอุบลราชธานีได้นะคะ หรือโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาชมและทดลองขับที่เต็นท์เราได้นะคะทดลองขับได้ถึง 45 วันเลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะ ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าคลิปวิดีโอหน้าเราจะพาไปดูรถคันไหน ลูกค้าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ